ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับจะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball 2023เหมือนอีกเช่นเคยนะครับ ก็จะมาทำการยืนยันแพ็คคร่าวๆไว้ก่อนเลยกันนะครับว่าวันนี้ควรจะมีแพ็คอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างนะครับคนก็มีนักเตะอะไรเข้ามาใหม่กันบ้างเรามารับชมในคลิปนี้เลยกันนะครับก่อนไปรับชมคลิปกันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันเหมือนเดิมด้วยกันนะครับและก็ขอฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็วมีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ และก่อนจะไปเริ่มเนื้อหากันในวันนี้นะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมันและสนุกไปกับไลน์แอดนี้ได้เลย โอเคเพื่อนๆอย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้นะครับจะมาทำการ ยืนยันแพ็คที่จะมาเปิดในวันนี้นะคนหรือว่าเป็นการยืนยันบางส่วนก่อนแล้วกันนะครับสำหรับแพ็คตำนานแพ็ครูปแบบใหม่คนหรือว่า Epic รูปแบบใหม่นะผมก็สัปดาห์ที่ผ่านมานะผมเป็นแพ็คของทีมชาติอังกฤษนะครับก็นำทัพโดยเดวิดแบ็คแฮมเป็น Epic Big Time นะทุกคนแล้วก็ Epic ธรรมดาก็คือพอลสโคและก็ไมเคิลโนเว่นนะครับและในวันนี้ทุกคนมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็คือแพ็คที่จะมาในวันนี้เป็นแพ็คของทีมชาติบราซิลทุกคนเป็นบราซิล 1994 นะครับนำทัพโดย Epic Big Time ของโรมาริโอครับทุกคน ต่อด้วย Epic ธรรมดาของมาร์กอสคาฟูและก็เบเบโตนะครับก็ตรงตามที่ผมได้คาดการณ์ไว้เป๊ะทั้ง 3 คนเลยนะผมก็ใครไม่เชื่อลองไปย้อนดูได้นะครับว่าผมได้คาดการณ์ไปก่อนหน้านี้นะครับว่าแพ็คในวันนี้จะเป็นทีมชาติบราซิล และก็จะมีมาตามนี้ผมเป็น Epic Big Time ของโรมาริโอนะทุกคนแล้วก็ Epic ธรรมดาของเบเบโตและมาร์กอสคาฟูนะครับอันนี้ก็ผมได้ทำการคาดการณ์ไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับว่าจะมาในวันนี้นะผมก็สรุปว่ามาจริง ๆ ตามที่คาดการณ์ไว้เป๊ะเลยนะครับคนก็ประมาณนี้เลยนะครับก็มีใครอยากได้กันบ้างหรือว่าอยากได้ใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับสำหรับในส่วนของ Epic Big Time ที่จะมาหลังการอัปเดตวันนี้นะครับก็คือเป็น Epic Big Time ของโรมาริโอครับทุกคนแล้วก็ Epic ธรรมดาของมาร์กอสคาฟูแล้วก็เบเบโตนั่นเองนะครับเป็นแพ็กทีมชาติของบราซิล 1994 นะทุกคนประมาณนี้นะครับแต่ก็ในส่วนของ POTW ที่จะมาในวันนี้ทุกคนก็ตอนนี้ยังไม่มีการเปิดเผยมานะครับว่าจะมีใครมาเปิดกันบ้างก็เดี๋ยวต้องรอดูหลังการอัปเดตเสร็จแล้วกันนะครับ อันนี้ก็จะมาทำการคาดการณ์แบบคร่าวๆก่อนเลยแล้วกันทุกคนก็อาจจะนำทัพโดยเจ้าฟิลิกครับทุกคนวินิซิอุสจูเนียร์ริชาริสันนะทุกคนดานิออโมคอดี้อัลบากาบี้อะไรประมาณนี้ครับก็อยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับในส่วนของสื่อที่ 2 ก็ให้การคาดการณ์มาคือนำทัพโดยเลโอเมสซี่นะทุกคนคิเลียนเอ็มบัปเป้คาซิมิโร่อะไรประมาณนี้นะครับก็ทุกคนอยากได้ใครกันบ้างลองคอมเมนต์เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวมาทำการสรุปและอัปเดตให้อีกทีแล้วกันนะครับว่ามีอะไรที่เข้ามาใหม่กันบ้างนะทุกคนโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับอันนี้ก็มาทำการยืนยันคร่าวๆให้ก่อนเลยกันนะครับว่าแพ็ค Epic Big Time ทุกคนเป็นแพ็คของชาติบราซิลนะครับส่วนรายละเอียดทั้งหมดจะมาทำการสรุปอีกทีในคลิปหน้าแล้วกันนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับหากผิดพลาดประการไหนต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วทุกคนก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยแล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ Inback เติมเกมรับเติมเกมถูกทะลุมิติ ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 55%เลยนะครับ คุ้มทุกแพ็คอย่างแน่นอน ปลอดภัยและรวดเร็ว มีใบเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า 10 ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย ใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ในคอมเมนต์และมุมจอของเราคุณสามารถลุ้นมาและสนุกไปกับ LINE แอดนี้ได้เลย